ของวันที่ 27 นะครับ มีนาคม 2568 ครับ อีก 4 วันสิ้นเดือนนะครับสำหรับเพื่อนๆ FC ท่านใดที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานนะครับ ช่วงนี้ฝนเริ่มตกแล้วนะครับ ร้อนๆนะครับ อีก 2-3 วันนะครับ ก็จะเข้าช่วงเมษาแล้วนะครับ ใครที่หารถไถไว้ใช้งานนะครับ จะเป็นรถไถรถตักนะครับ หรือว่ารถเกี่ยวนะครับ ทักทายมาถามเราได้นะครับ ทุกคันนะครับวันนี้เรามีทั้งคูโบต้านะครับ ทั้งยันมาและก็ทั้งอิซากินะครับ เพื่อนๆท่านใดที่สนใจนะครับ อยากได้รถไว้ใช้งานนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ที่ 091 นะครับ 861 1191 นะครับมาแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับพี่นาทีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับวันนี้มีรถไถมีอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ หลายรุ่นหลายรายการนะครับ ส่วนวันนี้นะครับ ที่ร้านของเราหน้าร้านของเราติดจองไปหนึ่งคัน สะดุดเหรอ หายสะดุดหรือยังครับ ภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพิ่งคุยกับพี่ฝ้ายเมคะเสร็จเป็นยังไงครับ สัญญาณภาพนะครับ สัญญาณภาพดีขึ้นหรือยังครับ สัญญาณภาพดีขึ้นหรือยัง เดี๋ยวนะครับ ขออนุญาตเซตสัญญาณสักครู่นะครับ ขออนุญาตเซตสัญญาณสักครู่
หายแล้ว
หายแล้วโอเค หายแล้วนะครับ วันนี้มีสิริมาช่วย <laughs> วันนี้มีสิริมาช่วยนะครับอ่ะทักทายครับ ทักทายท่านผู้ชม FC ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ อยู่ที่หน้าร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับ เหมือนเดิมเช่นเคยครับ วันนี้อยู่กับพี่นาทีนะครับเอาอยู่กับพี่นาทีเช่นเคยครับอยากดูรุ่นไหนอยากชมรุ่นไหนนะครับ ทักทายคอมเมนต์สอบถามมาได้นะครับ 92 ท่านนะครับ และบ้านแดงนะครับ อีกประมาณ 4 ท่านนะครับอ่ะวันนี้เราเริ่มต้นจาก L3608 SP ดีกว่า วันนี้มีรถเข้ามาเพิ่มเติมสต็อก 1 คันนะครับ อยากเห็น 40 ที่ลงคลิป TikTok นะครับ ยังอยู่ไหมยังอยู่ครับพี่นาทีนี่เลย 40 นี่เลยครับ ใกล้ๆเลยนะครับ 40 อยู่ตรงนี้เลยครับพี่นาทีจับกล้องให้ป้าแป๊บหนึ่งลูกจับกล้องให้ป้าแป๊บหนึ่งจับกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ เราไลฟ์สดไปพร้อมกันนะครับ ขออนุญาตเซตสัญญาณสักครู่นะครับ ตรงนี้เลยครับ 40 นะครับนะครับ 40 ตรงนี้เลยนะครับ ทักทายนะครับ ทักทายผู้ชม FC ทุกท่านนะครับทักทายสอบถามเข้ามาได้นะครับ
ตัวไหน50แรงครับ
ตัวไหน 50 แรง50 แรงอยู่นู่นเลยครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับรีวิวตัว 4018 ก่อนไปพี่นาทีสตาร์ทเลย อันนี้จะเป็น40 แรงม้านะครับ L4018 DT ครับที่เพิ่งลงคลิปวันนี้เนาะน้องนาทีสตาร์ทขับให้ชมเลยนะครับ ตัวนี้เป็นรถจดทะเบียนนะครับ มาแล้วครับพี่ธนพัฒน์นะครับ สวัสดีพี่ธนพัฒน์นะครับ <coughs> เอ๊ะผู้ชมทำไมเหลือ 13 14 ท่านนะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอท่านผู้ชมเข้ามาใหม่นะครับ เดี๋ยวรอท่านผู้ชมเข้ามาใหม่นะครับ สัญญาณโรตารี่2 เมตร 20มีแต่ของใหม่มือหนึ่งครับ โรตารี่2เมตร20มีแต่ของใหม่มือหนึ่งนะครับของฟาร์มเทคนะครับราคาจะอยู่ที่ 79,500 บาทนะครับ 79,500 นะครับ ตัวนี้นะครับยังไงนะครับเป็น40แรงนะครับ ราคานะครับก็จะอยู่ที่ 375,000 ครับ อยู่ที่ 375,000 ครับ แป๊บหนึ่งนะครับสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตลงไลฟ์แล้วขึ้นไลฟ์ใหม่นะครับสักครู่นะ พอดีสัญญาณภาพเป็นสะดุด